หวีผมก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ป้าแจ๋วน้องนาริตะค่ะ วันนี้ เดึกแล้วจ้าประมาณเดึกแล้วเพราะว่าตอนนี้แต่ว่าอยู่ร้านคาเฟ่นะคะ วันนี้เราจะมากินเนื้อย่างกันค่ะ มากินเนื้อย่างนะคะ แพรวพราวสันอย่างมาก20ชุด เนื้อย่างค่ะ เนื้อย่าง เนื้อย่างค่ะ เนื้อย่าง เบิง จ้างหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดี FC ป้าแจ๋วนะครับ
จ้างหน่อยเสียงเอียง จ้างหน่อยเสียง
เชียร์ดังชาเชียร์ดังชา
จ้างหน่อยเสียงอันนี้เจอ้วนจ้า
สวัสดีค่ะกำลังสิหาแนวดังไฟ
ตอนนี้เราอยู่คาเฟ่นะคะ ไปถามเอมีบอกเพื่อ อยู่คาเฟ่จ้า กินเนื้อย่างนะคะ พี่ไทยเอาพี่
ก็ไฟไม่ชิ่งไปหาไฟอยู่เพื่อน
พี่เฟิร์ส วันนี้มาทำอะไรครับ
น่ากินเนื้อย่าง
จ้างแอลไอเทียนที่บ่าอัน ไปอันหวีผม
ไปหาหมี
จะว่าเรามาพ่อผัวเขาวะ ค่ะ ตอนนี้เขาก็อยู่คาเฟ่นาริตานะคะเบิ่งเด็กๆ พี่โต้ เอาใส่
คุณบางคนสวยละ
นาริตา สวัสดีค่ะ พูดอะไรนะพูดอะไรนะพูดอะไรนะ พูดอะไรนะพูดอะไรนะ พูดแอม สวัสดีพ่อแอมหรือยัง นี่สร้างแอมจ้า นาริตาว่าแอมมาจ้ะ สวัสดีพ่อแอมหรือยัง เอาถ่ายให้น้องด้วยลูก ถ่ายให้นาริตาด้วย
เอาน้องไปนั่งเอาไว้
พี่พลอยสวัสดีค่ะ
แชะ
พี่กินสวัสดีค่ะ นาริตา
แชะ
เอาเชียร์ให้น้องด้วยลูก น้องจะถ่ายรูป
แชะแชะแชะ
นาริตาไปเชียร์ค่ะ
ตาตาหนึ่งสองสาม
ยิงสอง
แชะ
ถ่ายรูปเหรอลูก
สวย
ฉันสว
นาริตะ
ย สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราสวัสดีค่ะ
หันมานี่ตะ
สวัสดี โอ้ย เรียนรอดบ่เต้นน้องก็เต้นเอง
ให้แบบต้องสีบ่บ่ให้แบบเหมือนล่ะสีบ่ให้ลูกเราล่ะให้สีล่ะ เฮ้ยกับขอนะ
เราอยู่คาเฟ่จะกินเนื้อย่างค่ะ ระวังรอกินเนื้อย่างมาสั่น
นี่ได้บ่
กะสิเล่นซะก่อน
มันหลินใจ ตาลาบ้านตาลาบ้าน
เขาจะว่าพี่เฟิร์สละเล่น อ่ะเฟิร์สเฟิร์สเล่นเฟิร์สเฟิร์สมองสไลเดอร์
ใส่พ่อ
นาริตาหัวขวน
เมียแล้ว
บ้าเจ๊อ้วนเป็นคนดัง คนดังอีหลีตัวเนี่ย
คนดังอยู่มื้อนี้
พี่แดนเจ๊อ้วน
ดังจ้าคนดังดังไฟ
สิเฮ็ดหยังนั่น
เป็นคนดัง
ดังทาน
อันนี้แม่คิงค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่คิงทำอะไรคะ เป็นคนดังเหมือนกันค่ะ
ดังไฟค่ะเป็นคนดังค่ะ
สิย่างลูกชิ้น จะย่างลูกชิ้นค่ะ
คนดังบ้านหินเหล็กไฟ
สาวซา
สาวซา
กินรสซะแอมกินรส
น้องใหม่ ใหม่เพิ่นเนาะ
อันนี้มันเป็นใหม่
ใหม่ออยไฟใหม่
เบิ่งท่านท่ากันเล่นสไลเดอร์
เจ้าจุดที่หันโหลดแล้วมันก็จะดัง
สไลเดอร์เล็กไปใช่ไหมคะ
ตาเบิ้ง
อุ้ยตื่น
เอา
ดี
สิได้กินบ่เฮา มันคือดับเนี่ย
ให้มันติดสักเป็นตัวจังว่างลงเสีย
บรรยากาศ
ปะขึ้นเบิ้งเป็นไฮบอ นั่งนั่งนั่งแบบไฮต้องสูงไหม หนึ่งสองสาม
แชะ นี่ตาหนึ่งสองสามหรือยัง
มาก็สิไทย กับน้อง
เอามา action เร็ว action ก่อน action
ถ่ายแชะถ่ายแชะ
action หนึ่งสองสาม แชะ
ใครแบบนั่งบอก ลงนั่งนั่งโอ้ยืนอะไรโอ้นั่งนั่งยืน
อุ้ยใครมา ใครมา ลุง ไปเรียกลุงสิ เดี๋ยวไปเรียกลุงเลย
เป็นที่ไหน มันจับ
ไปเรียกลุงสิ
ขี่มอเตอร์ไซค์เอาขี่ยางแทน
เบิ่งเอิ่นหาลุง ลุงมาสั่น คุณลุง
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะบ่ลูก
นี่ตาเรียกคุณลุงเหรอคะ เรียกคุณลุงเหรอคะลูก เอิ่นหาลุงกากะ ทางขยะอยู่ใส่ละจังวะ ค่ะแล้วก็รอกินเนื้อย่างเนาะค่ะ ตอนนี้แพรวพราวเพิ่นก็กำลังไลฟ์สดอยู่นะคะไลฟ์สดขายสินค้าอยู่นะคะอยู่พู้นค่ะอยู่ฝั่งพุ่น พุ่นค่ะอยู่ฝั่งพุ่น เขาก็จะมากินเนื้อย่างรอนะจ๊ะเนาะ ค่ะ เอาแม่ป้าไปใส่เนี่ย คือบ่เห็นโฟกัสคือโฟกัสไปใส่เหรอ เห็นยายวี่บ่จ้ะ ยายวี่กับหลานหน่อยเห็นบ่ บ่ โอ้ยเมนูคุกกี้บ่นี่นะ ซิมได้อยู่บ่จ้ะ บออันนี้คุกกี้นะคะ ยอดถล่มทลายกับคุณแม่ค้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์เก๋คุงนาริตะคาเฟ่นะคะ
บ้านเดี๋ยวลูก
ก็เสียชื่อ
จ้า ไม่เป็นไรค่ะ ช่อง YouTube เก๋คุงนาริตะคาเฟ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
บอกถือเดียวบาทเนี่ย ซิมกันซิมคุกกี้
วันนี้มีคิวแบบเยอะเอาไม่ทันนะคะ
คิวหลายแห้งค่ะคุกกี้คุกกี้ คุกกี้นาริตะ ไปจอบเบิ่งแม่ยุ้ยกันเด้อแม่ยุ้ยไปเฮ็ดอิหยังอะ อุ้ยสงสัยแม่ยุ้ยเพิ่นสิเมื่อยเนาะจ้า มื้อนี้ล่ะค่ะเพิ่นส่งน้ำซอยแม่ค้าเบิดมื้อ แม่ยุ้ยคือสิเมื่อยแรงมื้อนี้นะคะมื้อนี้ ร้อยถ่ายร้อยถ่ายผู้จัดการนิลุยชาแนลนะคะ เพิ่นส่งน้ำเบิดมื้อเด้อค่ะมื้อนี้ ชงน้ำทั้งวันนะคะ แต่ท่านอนก็ยังงามเลยเหรอคะ ท่านอนยังสวยเลย ค่ะ มาชิมคุกกี้ อันนี้ค่ะ30 กีบ30 กีบแล้วก็เนื้อย่างนะคะ เนื้อย่างค่ะเนื้อย่าง เนื้อย่างบางร้ายชุดนึงด้วยค่ะ
โอ้ยอย่างนี้ดอก เนี่ย เสียง แต่ไม่รู้ใครว่ากินแล้วเมาเร็ว
<laughs> เนี่ยก็แอมบ่เห็นป่ะ เนี่ยละลูก ไม่ได้ตาบ่อาบน้ำเลย
หาวสองเกียร์แล้ว
อ่ะลูกเต้นเต้น
หาวสองเกียร์ โอ้โห โอ้โหสาวหางเครื่องครับโอ้โห
สวัสดีค่ะหรือยัง ยิ้มหวานๆก่อน ยิ้มหวานๆก่อนเร็วๆ
ลม
<laughs> ตกใจเหรอคะลูก เด็กๆเข้าเด็กๆกับมวลเนาะจ้ะ
หาวสองเกียร์
เด็กๆกับมวล
สอบน้ำมันสอบน้ำอุ่น
นี่บ้านเราเรียนนี่บอลนี้ก่อน
นี่ค่ะ ตอนนี้ก็รอถ่า อ้วนว่าซะ
เห็นป่ะอ้วนที่รถ
ผู้ใดก็ลูกผู้ใดก็
เออได้ได้ใครบอกสิให้
ขึ้นยังไงขึ้นยังไง
โอ้ก่อมาก่อมา ดินมันไม่เสร็จแล้ว
เด้งเด้งเด้ง
ให้แบบนั่งก็ได้เลย โอ้ย
จุ๊บๆหน่อยค่ะ ขอจุ๊บหน่อยค่ะลูก
แรงนอนน้ำไผ่นอนน้ำเปล่า
เออแม่เพิ่น
เรียนให้มันเต็มที่
ว้า
โอ้ยต่ำป่านะโอ้ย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 
ตีหัวใส่
จุ๊บป้าก่อน จุ๊บป้า
อ้วนมาละอ้วนมาละเออทำเต็มปากเลย เจ้าของก็ขึ้นจากเทีย
เรียง ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ไปซ้ำนี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องป้าแจ๋วน้องนาริตะด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ
บาย